พี่น้อง เอามาจ้า มาจ้า บัดนี้สิมารีวิวงานอยู่บางปะกง ระเบียบวาทะศิลป์อยู่บางปะกงให้พี่น้องฟังจ้า คนเมื่อคืนเนี่ย โอ้ย แน่นคักพี่แน่นแน่น หลายแฮงพี่น้อง โพดโพหมากม่วงหมากแตง หม่องจอดรถกันลานบักกว้างหั้นกะเต็มพี่น้อง อันลานหม่องอันจัดการแสดงหาคนก็แน่นเต็มพี่น้อง เก้าอี้บ่พอจนต้องไปขนมาอีกคันรถหนึ่งพี่น้อง เมื่อคืนเนี่ย ข้อยก็ได้คันรถที่สองค่ะ เก้าอี้ข้อยเมื่อยแฮงพี่น้อง คันแม่นอันเขาเจ้าบ่ไปขนเก้าอี้มาอีกคันที่สองหั่น บ่ได้นั่งข้อยหั่น สอดแจ้งพี่น้อง ม่วนคักม่วนแน่ คนก็หลายคักหลายแน่พี่น้อง แจ้งนำกันคอนหล่อค่ะ สว่างคาตาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้เลิศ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  บอกเลยสถานที่จัดงานก็เลิศ หม่องจอดรถก็กว้าง หาเสียแน่น้อยหนึ่ง คันฝนตกแล้วมันสิไปขี้ตมส่ำนั้นล่ะพี่น้อง <coughs> อย่างที่อันแม่ผู้ใหญ่ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งหั่นล่ะ ว่าคนหลายบ่หลายให้เบิ่งเอาหั่น ตี 4 ก็ยังหลายอยู่พี่น้อง แจ้งก็ยังหลายอยู่พี่น้อง ตอนแรกข้อยว่าข้อยสิบ่เข้าหลังเวทีแล้ว ข้อยบ่ได้อาบน้ำไป ข้อยย้านลูกชายเหม็น เอฟซง FC ชวนข้อยไป ข้อยก็ไปพี่น้อง ไป ถ่ายหน่อยหนึ่งแล้วก็ฟ้าวมา เมื่อคืนเนี่ยม่วนคักม่วนแน่ สรุปแล้วหั่นแม่ผู้ใหญ่หั่น กลับมาฮอดเฮือนน่ะ 8 โมงเช้า อาบน้ำเสร็จปุ๊บนอนสลบสลายเลยค่ะ ตื่นบ่าย 3 บ่าย 4 ค่ะพี่น้องค่ะ คือโดยรวมแล้วเมื่อคืนระเบียบวาทะศิลป์คือ 10 10 10 ไม่มีหัก แล้วการลำเรื่องนะคะทุกคนค่ะ เวลาลำเรื่อง ไม่น่าเบื่อค่ะ ลำเรื่องเสร็จปุ๊บเต้ยขึ้นทันที ลำเรื่องเสร็จปุ๊บเต้ยขึ้นทันที โอ้ย บ่มีเบื่อพี่น้องเอ้ย ม่วน พอเข้าบทลำเรื่องกะโศกกะเศร้ากะอิน เพราะศิลปินนักแสดงคือเขาเจ้าแบบเล่นได้แบบสมบทบาท บ่ว่าฟอส บ่ว่าท็อป ธนาชัย บ่ว่ามังกร บ่ว่าเชอรี่ ตกซื่อหล่นอีหยังกะอัน อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะคือเลิศแฮง เมื่อคืนนี้เลิศแฮง กาสีกะอันตอนนั้น แก่กะอันเชอรี่แสดงก็ อุ้ย ตีบทคักพี่น้อง ข้อยก็บ่คิดว่าโศกเศร้าอยู่ดีๆ มาเรื่องนึงแบบเป็นบ้า เพราะว่ามัน โอ้ย สมจริงคักพี่น้อง บัดนี้มังกรก็ขอชื่นชมเลยพี่น้องเอ้ย ข้อยละไห้นำมังกรก็ดี อันติดคุกแม่ไปเยี่ยมให้ก็ดีพี่น้อง ว่าได้รับวันโทษประหารนะ โศกแล้วล่ะบัดนี้ครับ มาฮอดแบบว่าลูกอีก บัดนี้มาตอนลูกอันนั้นใส่พ่ออีกบัดนี้หั่น ตอนนั้นเสียชีวิตแล้วก็โศกอีกแล้ว โอ้ย ไห้น้ำตาคลอ โอ้ย 10 10 10 บ่หัก ขอชื่นชมเลยค่ะ ขอชื่นชมเลยค่ะ 10 10 10 บ่หักเด้อค่ะ ฉันบ่เสียใจเลยค่ะ ที่ตามระเบียบวาทะศิลป์ คิดถูกอยู่เนาะ คิดถูกเป็น FC ระเบียบนี่ เป๊ะ เขาเลิศจริงค่ะ ฝากไว้ให้คิดพี่น้อง บัดนี้ฝากไว้ให้ติดตาม